สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง fun volleyball กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยมาพูดถึงดาวรุ่งพุ่งแรงกันหน่อยนะครับของวอลเลย์บอลไทยเราในตอนนี้ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องบอกว่าแฟนๆที่คาดหวังกันมากๆครับนั่นก็คือตำแหน่ง Medium Blocker หรือว่าบอลเร็วนั่นเองนะครับ โอ้โห แน่นอนนะครับว่าบอลเร็วเนี่ยของไทยเราในตอนนี้นะครับถือว่าหายากมากๆที่จะมีฟอร์มที่โดดเด่นแล้วก็ คนที่สูงใหญ่นะครับคือตอนนี้เนี่ยตัวหลักก็จะมีแนนทัดดาวนึกแจ้งแล้วก็เตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับแต่ว่าที่แฟนๆเล็งตอนนี้ไว้แล้วเนี่ยก็คือจะมีคนนึงนะครับก็คือทางไก่วิมลรัตน์นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มนี้ดีมากๆตบหนักแล้วก็คล่องตัวแล้วนะครับเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเป็นตัวจริงแน่นอนสำหรับไก่วิมลรัตน์แล้วก็มีโอกาสได้เล่นลีกญี่ปุ่นด้วยนะครับก็เชื่อว่าจะพัฒนาได้อีกยาวไกลแน่นอนครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับคนที่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยเล็งกันไว้ล่าสุดครับแล้วก็ถือว่าโชว์ฟอร์มออกมาได้ดีมากๆอย่างคนนี้เลยครับโอ้โห ชื่อว่าน้องกีตาร์นะครับชื่อจริงก็คือวารุณีการรำครับโอ้โห ซึ่งต้องบอกนะครับว่าน้องเนี่ยเล่นดีมากๆครับตอนนี้ก็เล่นให้กับทีมสโมสรโคราชนะครับหรือว่านครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะที่กำลังแข่งศึกสโมสรกันอยู่ในตอนนี้นะครับที่โคราชเนาะประเทศไทยเราครับ แล้วก็ช่วยทีมได้ดีมากๆครับช่วยทีมได้เยอะเลยเป็นดาวรุ่งนะครับเป็นแค่เด็กอายุแค่20ปีนะครับแต่ว่าโอ้โหเล่นดีมากๆครับความสามารถนี่เยอะมากๆสูงถึง180กว่าแล้วนะครับตอนนี้ประมาณ183ครับโอ้โหสุดยอด ดูแล้วเนี่ยสไตล์การเล่นนี่คือเหมือนปลื้มจิตถิ่นขาวมากๆเลยนะครับยิ่งจังหวะไหลหลังนี่คือใช่เลยครับเหมือนมากๆแถมตบหนักเลยครับแล้วก็คล่องตัวอีกด้วยครับสุดยอดน้องสูง183นะครับสูงมากๆครับสูงกว่าปลื้มจิตอีกนะครับปลื้มจิตนี่คือสูง180เนาะแต่ว่าน้องกีตาร์คนนี้นะครับสูง183มองว่าถ้าโค้ชออสนะครับให้โอกาสน้องเข้าไปฝึกซ้อมกับชุดใหญ่แล้วก็ให้โอกาสไปทัวร์นาเมนต์ต่างๆเก็บประสบการณ์นี้นะครับก็เชื่อว่าในอนาคตปังแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็จะสามารถช่วยทีมได้อีกยาวๆแน่นอนเพราะว่าด้วยความสูงแล้วก็อายุน้อยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆครับสำหรับน้องกีตาร์คนนี้ น่าว่ามีโอกาสยืนตัวจริงแทนรุ่นพี่ได้เลยนะครับสำหรับน้องคนนี้ในอนาคตครับ เพราะว่าทางแนนแล้วก็เตยเนี่ยก็ถ้า มองแล้วเนี่ยกี่ปีก็น่าจะอำลาเพราะว่าด้วยแบบอายุแล้วก็
อีกไม่
ร่างกายอะไรอย่างนี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเปิดโอกาสให้น้องๆเนาะน้องๆก็ต้องฟิตร่างกายให้พร้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับเพื่อจะไปเล่นแทนรุ่นพี่ในทีมชาติครับ อ่ะ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนมาชมคลิปวิดีโอของน้องกีตาร์คนนี้ครับในนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกับทีมสโมสรนะครับจากฮ่องกงโอ้โห ซึ่งต้องบอกว่าในนัดนี้น้องทุบหนักมากๆครับตบหนักมากชนะฮ่องกงไป3-0เซตเลยนะครับคือช่วยทีมได้เยอะมากๆครับก็จะเป็น2ช็อตเด็ดนะครับของน้องกีตาร์คนนี้ครับโอ้โหเป็นจังหวะไหลหลังครับทั้ง2ลูกเลยทำเอาฮ่องกงนี่คือต้องยอมเลยนะครับอัดหน้ารัวๆเลยครับเดี๋ยวไปดูช็อตนี้กันเลยดีกว่านี่ครับคือจะบอกว่าอัดเต็มข้อมากๆครับเงานี่คล้ายแล้วก็เหมือนปลื้มจิตมากๆเลยเนาะครับจังหวะแรกก็เป็นทางลูกนี้เลยครับในเซตที่3โคราชเสิร์ฟครับฮ่องกงรับดีครับแล้วก็ต่อบอลมาแก้ไขนะครับตบมารับได้ครับตัวเซตให้กับบีหลังครับซ้ายมือตบโอ้โหไม่ตายครับ
เนาะ นี่
ฮ่องกงเหนียวมากเขาฟรีบอลมาครับรับครับนี่เลยครับตรงนี้ตบโอ้โห ได้แต้มครับสำหรับวารุณีนะครับสำหรับลูกนี้เนาะสุดยอดมากๆดูอีกทีครับฮ่องกงนี่คือ เกือบจะโดนหน้านะครับแต่ว่า กั้นไว้ทันครับนี่โอ้โหหนักมากๆถ้าไม่รู้ว่าเป็นน้องกีตาร์เนี่ยแฟนๆก็น่าจะคิดว่าเป็นปลื้มจิตแน่นอนนะครับเพราะว่าคล้ายกันมากครับทั้งลูกตบนะครับแล้วก็การคล่องตัว ยันเงานะครับดูเหมือนมากๆแล้วก็อีกช็อตหนึ่งครับจะเป็นช็อตนี้ ฮ่องกงจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับนี่ครับเสิร์ฟมาโด่งนะครับแล้วก็ยุพารับได้ครับเซตมาไหลหลังทุบโอ้โห คล้ายกับลูกเมื่อกี้เลยครับตบอัดใส่ ตัวตบ ตบอัดใส่ตัวผู้เล่นของฮ่องกงหนักมากๆครับนี่ครับแต่ว่าเขากันไว้อยู่นะครับหนักมากๆคล้ายลูกเมื่อกี้เลยครับสำหรับลูกนี้สำหรับวรุณีครับสุดยอดโอ้โห นี่ครับและนี่ก็เป็น2ช็อตเด็ดของวรุณีในนัดที่เจอกับฮ่องกงครับซึ่งต้องบอกว่าตบหนักมากๆครับไหลหลังนี่คือ the best เลยครับสำหรับแอดเนาะ ไปดูไฮไลท์ของน้องกันเลยดีกว่านะครับไปดูกันเลยครับ